ไปต่อกันที่พัทลุงค่ะคุณผู้ชมคะครูในโรงเรียนที่พัทลุงเนี่ยหวาดผวาค่ะเพราะว่าเจอผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งบุกเข้ามาในโรงเรียนค่ะแล้วนอกจากนี้ก็ยังพบน้ำสีแดงในห้องน้ำด้วย นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภ.เมืองพัทลุงนะคะอันนี้เป็นช่วงที่เจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วแล้วก็เข้ามารวบตัวเป็นชายต้องสงสัยที่เข้ามาในโรงเรียนวัดควรอินนิมิตรค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงก็รวบตัวเอาไว้ได้ค่ะตำรวจได้รับแจ้งบอกว่า ครูเนี่ยเข้าไปพบคราบสีแดงเหมือนเลือดอยู่ในห้องน้ำแล้วก็มาพบผู้ชายคนนี้ค่ะเข้ามาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในโรงเรียนผู้ชายคนนี้คือนายจักรพงศ์ประเทืองมาศอายุ 44 ปีสภาพก็มีลักษณะเหมือนคนเมายาเสพติดพูดจาไม่รู้เรื่องถามก็บอกว่ามาหลบฝนส่วนคราบน้ำสีแดงคล้ายเลือดในห้องน้ำไปถามว่ามันคืออะไรทำหรือเปล่าก็ตอบว่าไม่รู้เรื่องนะคะจากการตรวจค้นร่างกายพบยาบ้า2 เม็ดนะคะก็นำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจต่อไปนะคะนางสุรีรุ่งเรืองผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมก็มีแต่ครูที่มาเข้าเวรดูแลความปลอดภัยแล้วปรากฏว่าคุณครูสังเกตเห็นผู้ชายแปลกหน้าคนนี้เข้ามาหลบซ่อนอยู่ในห้องน้ำแล้วหลังจากนั้นก็เดินเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในโรงเรียนก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนกับตำรวจเข้ามาตรวจสอบส่วนคราบน้ำสีแดงที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
อะไรฮะ
ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นสีผสมอาหาร
อ๋อ
โอ้โหแต่ว่าคือพอมันเห็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือมันส่งผลต่อสภาพจิตใจ
โอ้แต่เหมือนนะ ครับ
นะคะครูเนี่ยคือพอรู้ว่ามันเป็นสีผสมอาหารก็โล่งใจไปตามๆกันเพราะว่าทุกคนก็ยังหวาดผวาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูค่ะ